นางร้ายดังโพสต์แรงค่ะ ปมมิตรแท้วายชาวเน็ตจับโยงมือที่สามหนิง-จิน ออกมาเปิดใจแล้วค่ะสำหรับสาวปริศนาที่ถูกโยงเป็นมือที่สามคู่รักหนิงปณิตาและสามีจินจริน แท้จริงคือเพื่อนสนิทของนางร้ายชื่อดังเข็มลภัสรดา ชื่อเดิมเข็มรุจิรา ซึ่งเข็มได้กล่าวไว้ว่ารู้จักพี่หนิงเป็นการส่วนตัว จินเป็นเพื่อนเข็มและอีกท่านที่เป็นข่าวก็เป็นเพื่อนของเข็ม แต่เรื่องราวทั้งหมดก็รู้เท่าที่รู้ พี่หนิงรู้เหมือนกัน และส่วนตัวลำบากใจที่จะพูดเพราะเราเป็นคนกลาง และมันไม่ใช่เรื่องของเรา ขอให้ทุกคนเคลียร์กันเองจบเองค่ะ ล่าสุดเข็มลภัสรดาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับคำว่ามิตรแท้ โดยระบุว่า คือคนที่กล้าเตือนกันอย่างจริงใจ กล้าที่จะเตือนในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเตือน สิ่งที่คนอื่นเพิกเฉย และในขณะที่เพื่อนบางคนพร้อมเราจมน้ำต่อหน้าต่อตา แต่มิตรแท้อาจจะดึงและฉุดกระชากลากถูให้เรามีชีวิตรอดให้ได้ มิตรแท้คือคนที่กล้าเตือนในสิ่งที่ถูกและผิด และอยู่ข้างเราเสมอในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเรา จากนั้นโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์มาก แถมจับโยงปมข่าวดราม่าร้อนๆหนิงจินและเพื่อนสนิทอีกด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ